ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจี๊ยบจะชวนมาทำกุหลาบวาเลนไทน์ค่ะ จากรูปที่เจี๊ยบโพสต์ไว้ให้ดูแล้วนะคะ กุหลาบวาเลนไทน์ค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัวกลีบนะคะ หลายๆท่านนะคะที่มีอยู่แล้วเนาะ หยิบขึ้นมานะคะ ขึ้นมาทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะจำได้ไหมคะว่ากลีบตัวนี้เจี๊ยบใช้กับงานหลายแบบที่ได้ทำตัวอย่างให้กับพี่ๆน้องๆให้ชมกันไปแล้วนะคะ หลายๆงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้กระถินเนาะก็ใช้ตัวนี้ทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ้มอุบะพวงมาลัยนะคะ หรือว่าจะเป็นกุหลาบธูปเทียนกระทงค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าใครมีกลีบอยู่หยิบขึ้นมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้ก้านแล้วแต่เราเลยว่าอยากจะได้ความหนานะคะ ความแข็งของก้านมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือ จะใช้เป็นก้านสำเร็จนะคะ เป็นก้านต้นสำเร็จแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากจะให้มันใหญ่หรือหนาเกินไปนะคะ ใช้ลวดเส้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะกลีบที่1นะคะ เราจะใช้ทั้งหมดอยู่5กลีบหรือ5ชั้นนะคะ ตัวนี้คือกลีบตัวนี้นะคะ จะใช้ทั้งหมดอยู่5กลีบหรือ5ชั้นนะคะ แบบนี้เนาะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทากาวนะคะ ทากาวลงบนกลีบค่ะ เจี๊ยบใช้เป็นกาวทำดอกไม้โดยเฉพาะเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทากาวลงไปค่ะ เสียบก้านลงไปเลยนะคะ ตรงนี้เราควรจะเสียบเม็ดโฟมไว้นะคะ ไว้รอก่อนได้เลย เพราะว่าอยากให้เขาติดแน่นนะคะ ไม่หลุดง่ายนะคะ เนาะ พับสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็หุ้มทับขึ้นไปเลยค่ะ ถ้าพอจะมีเม็ดโฟมแบบ อวบๆนะคะ ใหญ่ๆ อ้วนๆนิดนึงนะคะ เราอาจจะเลือกใช้นะคะ เป็นเม็ดโฟมที่ขนาดใหญ่นิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อที่จะดอกเราจะได้อวบๆค่ะ อวบๆนิดนึงจะได้สวยนะคะ ตอนทำตูมเนาะ จับขึ้นไปนะคะ เป็นชั้นที่1 เราจะได้ดอกตูมแบบนี้นะคะ หน้าตาดอกตูมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พอชั้นที่2ค่ะ เราก็ยังคงเป็นการหงายกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ ทากาวค่ะ กาวตัวนี้เป็นกาวทำดอกไม้โดยเฉพาะเนาะ จะแห้งไวนะคะ ดอกไม้เซ็ตตัวได้ไวค่ะ ติดแน่นทนนานนะคะ อย่าลืมการสับวางค่ะ หุ้มขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็วนเลยค่ะ วนเลยนะคะ วนเลยค่ะ กลีบสุดท้ายอย่าลืมนะคะ ซ่อน นะคะ เก็บรายละเอียดโดยการซ่อนปลายกลีบเข้าไป นะคะ นิดนึงนะคะ แล้วก็มาเช็คหน้าดอกค่ะนะคะ มาเช็คหน้าดอกนะคะ ตุ้ม2ชั้น พี่ๆน้องๆจำได้ไหมคะว่าหลายท่านที่ใช้ทำเป็นตุ้มอุบะพวงมาลัย เท่านี้นะคะ ใช้ได้เลย หรือใครอยากจะทำเป็นกุหลาบเล็กๆนะคะ เป็นกุหลาบก้านเล็กๆ ดอกเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก 2ชั้นก็ได้แล้วนะคะ ชั้นที่3นะคะ ดอกแย้มค่ะ ใครอยากทำ3ชั้นหรือดอกแย้มใช้3กลีบนะคะ พอเลย แล้วก็ติดกลีบเลี้ยงได้เลยนะคะ ชั้นที่3นะคะ เรายังคงเป็นการหงายกลีบค่ะ เสียบขึ้นไปเลยค่ะ อย่าลืมการสับหว่างนะคะ แล้วก็วนได้เลยค่ะ การสับหว่างนะคะ อย่าลืมค่ะ เพื่อดอกไม้จะได้สวยนะคะ เหมือนจริงตามธรรมชาติ ทำมือล็อกหน้าดอกแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาจะช่วยล็อกค่ะ จะเป็นการช่วยล็อกหน้าดอกนะคะ ถ้าใครชอบแนวแบบแย้มนะคะ เท่านี้พอเลยค่ะนะคะ ชั้นที่4กับชั้นที่5 เราจะจับกลีบคว่ำลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทากาวค่ะ นะคะ 1 2 3 จะเป็นการหงายกลีบคือแบบนี้นะคะ 4 5 เราจะคว่ำลงมาค่ะ แล้วก็ทากาว เสียบลงไปเลยค่ะ อย่าลืมการสับหว่างเหมือนเดิมนะคะ ดันขึ้นค่ะ ดันขึ้นเล็กน้อยนะคะ ใช้มือประคองค่ะ ไม่ต้องจับเขาหรือกดเขาแรงจนเกินไปเนาะนะคะ ทำมือล็อกหน้าดอกแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ล็อกแบบนี้ค่ะนะคะ ดันขึ้นไปนะคะ ชั้นที่5ค่ะ คว่ำกลีบลงค่ะ 4 กับ 5 คือการคว่ำกลีบลงนะคะ 1 2 3 หงายกลีบค่ะ 4 5 นะคะ คว่ำกลีบลงค่ะ ทากาวเรียบร้อยนะคะ เสียบก้านลงไปค่ะ สับหว่างนะคะ สับหว่างแล้วก็ดันหน้าดอกขึ้น ดันดอกขึ้นแบบนี้ เช็คหน้าดอกนะคะ แบบนี้เนาะนะคะ เช็คหน้าดอกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลักษณะของกุหลาบบานนะคะ กุหลาบบาน 5 ชั้นค่ะ หรือว่าใครจะประยุกต์นะคะ ลองทำเป็น 4 ชั้นก็ได้นะคะ ลดจำนวนชั้นลงค่ะ ทากาวลงบนกลีบเลี้ยงค่ะ แล้วก็ เสียบเข้าไปได้เลยนะคะ เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ อาจจะต้อง ขยายรูตรงกลางของกลีบเลี้ยงนิดนึงนะคะ เพราะว่า ก้านของเราเนาะ ก้านของเรามีขนาดใหญ่นะคะ ก็อาจจะต้องช่วย ขยาย ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าติดกาวไปแล้วมันจะ ยากนิดนึงนะคะ ติดแน่นนิดนึงค่ะ ติดกลีบเลี้ยงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทากาวนะคะ แต้มกาวเล็กน้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เนาะนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพันก้านนะคะ ด้วย paper tape ค่ะ ใครมีเป็น floral tape นะคะ ก็ใช้ floral tape ก็ได้นะคะ พันลงมาเลยค่ะ แล้วก็ติดใบค่ะ ส่วนใบกุหลาบนะคะ ใครจะใช้2ใบก็ได้นะคะ หรือจะใช้1ใบก็ได้ค่ะนะคะ พันเลยค่ะ ยาวลงมาเลยนะคะ ยาวลงมาเลยค่ะ จะใช้2ใบก็ได้นะคะ หรือ1ใบก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบนะคะ แบบไหนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กุหลาบวาเลนไทน์ค่ะ แบบที่1นะคะ คือกลีบแบบนี้นะคะ แบบนี้ขนาดของกลีบประมาณ6เซนนะคะ ดอกก็จะบานเลยค่ะ ค่อนข้างบานใหญ่ฟูเลยนะคะ ดอกบานก็ประมาณนะคะ เจี๊ยบวัดไม้บรรทัดเนาะ ประมาณ6เซนนะคะ ตามของกลีบเลยจะขยายได้อีกนิดหน่อยนะคะ แบบนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กุหลาบวาเลนไทน์ค่ะ สวยมากเลยนะคะ พี่ๆน้องๆท่านไหนชอบสีอะไรเนาะ แจ้งสีมาได้เลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ทำตามคลิปได้เลยนะคะ ทำตามคลิปสอนทำได้เลยค่ะ ใครที่มีกลีบอยู่แล้วหยิบขึ้นมาทำได้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เตรียมกันหรือยังคะ กุหลาบวาเลนไทน์ค่ะนะคะ อยากทำสีอะไรนะคะ แจ้งสีมาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ดอกบานนะคะ สวยงามมากค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ใครที่มีกลีบอยู่แล้วนะคะ จับขึ้นมาทำได้เลยนะคะ ใครที่มีกลีบอยู่แล้วนะคะ จับขึ้นมาทำได้เลยค่ะ ดอกกุหลาบจากกระดาษสาค่ะ